สวัสดีครับวันนี้Maxnewsจะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ลอบยิงสอบต.ตลิ่งชัน3สมัยนะครับตอน ตายต่อหน้าเมียนะครับคาดปมขัดแย้งส่วนตัวการเมืองท้องถิ่นนะ เมื่อเวลา 23.30 น.ครับวันที่ 15 กันยายนครับร้อยตำรวจเอกถาวร จันทร์พงศ์ครับ พนักงานสอบสวนสภ.ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้รับแจ้งเหตุยิงกันตายที่หน้าบ้านเลขที่ 82/11 หมู่ 7 ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลา รับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสำเริงชูกนันท์ครับผู้กำกับการสภ.ท่าศาลาครับนำกำลัง ตำรวจชุดสอบสวนแพทย์เวรโรงพยาบาลท่าศาลาและเจ้าที่กู้ภัย ท่าศาลานะครับจังหวัด ท่าศาลานครศรีธรรมราชครับ รุดไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุบริเวณลานหน้าบ้านดังกล่าวพบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อนายประดิษฐ์พันธ์คงครับอายุ 44 ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่เกิดเหตุนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือด อยู่สภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้ากลางหน้าอกนะครับ รวม8รู ในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวนุ่งกางเกงยีน ขายาวสีน้ำเงินครับขณะที่นางอารีพันคงอายุ 42 ปีภรรยานะครับ ซึ่งอยู่ในการตกใจสุดขีดครับเนื่องมาจากอยู่ในเหตุการณ์ขณะคนร้ายยิงนายประดิษฐ์ครับและร้องไห้ตลอดเวลานะครับ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านายประดิษฐ์เป็นสมาชิกสภาอบต.หมู่ 7 ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาถึง3สมัยนะครับ ก่อนเกิดเหตุนายประดิษฐ์พร้อมนางอารีกลับบ้าน กลับมาจากเยี่ยมลูกสาวที่ป่วยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลท่าศาลานะครับ เมื่อมาถึงบ้านภรรยาเดินไปเปิดประตู นายประดิษฐ์เดินตามหลังกำลังจะเข้าบ้านปรากฏว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับ มาซุ่มอยู่ในมุมมืดใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่นายประดิษฐ์ หนึ่งนัด จนล้มฟุบสิ้นตาย สิ้นใจตายต่อหน้าต่อตาภรรยานะครับ ก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปนะครับ จากการสอบปากคำนางอารีให้การว่าขณะเกิดเหตุไม่ เห็นคนร้ายนะครับแต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับจึงหันไปดู เห็นสามีล้มฟุบสิ้นใจตายแล้วนะครับและตกใจมากก่อนจะร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะครับให้แจ้งตำรวจในเวลาต่อมานะครับ ส่วนสาเหตุการตายทางตำรวจยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่สันนิษฐานว่าน่าจะมาจาก โกรธแค้นส่วนตัวหรือเรื่องการเมืองท้องถิ่นนะครับซึ่ง จะสืบสวนสอบสวนติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี ตามกฎหมายต่อไปนะครับ